มันเหมือนกับเป็นพวกวิญญาณที่เร่ร่อนไปมา ราวกับว่าที่นี่เป็นเหมือนกับแหล่งรวมสัมภเวสีเลยครับ ถ้าถามว่าผมแน่ใจได้ยังไงว่านั่นเป็นผี ก็เพราะว่ามันทะลุผ่านสิ่งของไปมา เหมือนกับที่เราเห็นในหนังไม่มีผิด ในตอนนั้นเอง ผมถึงได้มารู้ว่าตัวเองสามารถที่จะมองเห็นหรือสัมผัสเรื่องพวกนี้ได้ โดยที่ก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าผมจะมีเอะใจอยู่บ้าง เรื่องเสียงหรือเรื่องตาฝาด เห็นอะไรที่ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเห็นอะไรชัดๆแบบนี้ ไอ้หนุ่ม รีบย้ายเหอะ ไม่งั้นจะไม่ได้นอนเอานะ พูดจบ ลุงแกก็เข็นรถเข็นผ่านไปครับ ผมเองก็ยังยืนอยู่ที่เดิมตรงนั้น ก่อนจะได้เห็นรถปอเต็กตึง เปิดสัญญาณหวอผ่านหน้าผมไป ผมมองตามรถปอเต็กตึงที่ผ่านเข้าไปในซอยข้างๆ และอะไรก็ไม่รู้ดลใจให้ผมเดินตามไปดู พอรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหวอรถหยุดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ผมเดินไปประมาณเกือบจะ สามสี่ร้อย เมตรเห็นจะได้ ก็ได้เจอกับพวกพี่ๆมูลนิธิกำลังห่อห่อผ้าขาว ร่างของใครบางคนอยู่ และที่ข้างๆตรงนั้นก็คือรถเข็น